สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับ ในช่อง Ball Baan ๆนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูชื่อว่า ตำน้ำพริกปลานิลนะครับ มาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกก็มีปลานิลก็มีต้นหอมผักชีชีฝรั่ง พริกแดง หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะครับ ขั้นแรกเราก็ตั้งน้ำให้เดือดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่พวก ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไป เสร็จแล้วก็เอาปลาไปต้มนะครับ หลังจากต้มเสร็จแล้วนะครับ ก็พักให้เย็นแล้วก็นำเนื้อปลาที่เราได้ทำการต้มเสร็จแล้วนะครับ มาแกะเอาเฉพาะเนื้อ แยกก้างออกนะครับ เอาเนื้ออย่างเดียวนะครับ แกะเสร็จแล้วนะครับ เนื้อปลา หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมตัวน้ำพริกนะครับ ก็นำพริกแดง หอมแดงแล้วก็ กระเทียมนะครับ มาคั่วให้หอมนะครับ คั่วให้มีกลิ่นหอมนะครับ เวลาที่เราตำนะครับ จะมีกลิ่นหอมของพวก หอมแดง กระเทียมแล้วก็พริกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการนำพริกหอมแดง กระเทียม ที่เราคั่วเสร็จแล้วนะครับ มาทำการตำกันเลย ใส่รากผักชีไปด้วยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ใส่เกลือหน่อยนึง เวลาตำจะได้ตำละเอียดง่ายขึ้นนะครับ ตำกันเลย โอเค เมื่อเราตำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ความละเอียดแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แต่ของผมจะเอาประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาที่เราแกะไว้ ใส่ไปในครกเลย แล้วก็มาปรุงกันนะครับ เราจะใส่น้ำเป็นน้ำที่ต้มปลานะครับ ใส่ลงไปด้วยเพื่อไม่ให้ตัวน้ำพริกปลาแห้งจนเกินไปนะครับ ใส่ปลาร้า ผงนัวครับ น้ำปลานิดนึง เสร็จแล้วก็ ตำๆคลุกให้ตัวเนื้อปลานะครับ เข้ากับตัวน้ำพริกนะครับ เริ่มเข้ากันแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียม ผักนะครับ ก็จะมี ชีฝรั่งต้นหอมแล้วก็ผักชีนะครับ เด็ดเอาตัวที่เป็นรากออกนะครับ แล้วก็หั่นพร้อมกันเลย เสร็จแล้วก็ใส่ผักที่เราหั่นนะครับ ใส่เข้าไปในครกเลย แล้วก็คลุกอีกทีนึง เพิ่มความหอมของตัวน้ำพริกนะครับ ใส่ผักเข้าไป โอเคครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ลองชิมกันดูว่ารสชาติได้ตามที่ต้องการหรือยังนะครับ ถ้าขาดอะไรก็ใส่เพิ่มเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ตักใส่ชามเลย เมนูตำน้ำพริกปลานิลนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้นะครับ นี่
เสร็จแล้วนะครับ เมนูน้ำพริกปลานิลนะครับ มาลองชิมกันเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง กินกับมะเขือเปราะนะครับ โอเค ลองดู เยอะๆหน่อย นี่นะครับ โอเค อร่อยมากเลยนะครับ ไปลองทำตามกันดูนะครับ ใครรู้สึกว่าเบื่อปลานิลทอด ปลานิลนึ่งนะครับ มาลองทำน้ำพริกปลานิลดู โอเค ขอบคุณมากครับ